ครับวันนี้ผมก็จะมาขอพูด ถึงเรื่องกะเพรานะครับกะเพรา หลายคนที่ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ถ้า ได้ชมคลิปนี้แล้ว หลายคนเชื่อว่าจะร้องอ๋อนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับกะเพราแต่ไม่เผานะครับ ครับนี่ผมจะให้มาดูนะครับ กะเพรามันจะมีอยู่สอง สองอย่างสองสายพันธุ์นะครับ นี่นี่ครับนี่ ไอ้นี่นะครับพันธุ์นี้ คือกะเพรา เกษตรนะครับ ที่เรียกง่ายๆก็คือ กะเพราที่เราซื้อ เมล็ดพันธุ์มาจาก ตามตลาดนะครับตามตลาดนะครับ แล้วอันนี้นะครับ อันนี้คือกะเพรา กะเพรา พื้นบ้านนะครับคือกะเพราหอมนะครับผมจะเรียกว่าเป็นกะเพราหอม มันจะแตกต่างกันเลยนะครับระหว่างกลิ่นนะครับแล้วรสชาติก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ คนจะนิยมกว่านะครับ เพราะหลายคนกินไปแล้วติดใจนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนแม่บ้านจะไม่รู้นะครับไม่รู้คำว่ากะเพราก็ซื้อไปหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเลือกได้นะครับ เลือกที่ตะเพรากะเพรามีคุณภาพที่หอมนะครับ แล้วรสชาติของมันจะ อร่อยกว่านะครับจะดีกว่ากะเพรา ของเกษตรนะครับ นี่นะครับ แต่ความแตกต่างนะครับที่ผมจะให้สังเกตนะครับ หนึ่งถ้าเป็นกะเพรา กะเพราเกษตรนะครับสีของเขานะครับ สีของเขาจะออกสีเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวอ่อน นะครับ มันจะไม่เข้มนะครับมันจะไม่เข้มเหมือน กะเพราหอมนะครับกะเพราพื้นบ้านนะครับ นี่นะครับของเขา นี่กะเพราเกษตรนะครับ ครับ แม่บ้านรู้แล้วถึงกับจะร้องอ๋อนะครับ นี่ แต่ทีนี้มันมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีข้อเสียสำหรับคนที่ปลูกนะครับ กะเพราเกษตรเนี้ยนะครับ หนึ่ง มันจะ ไม่เป็นใบหงิกนะครับไม่ค่อยจะเป็นใบหงิกนะครับถ้าเป็นก็เป็นส่วนน้อยนะครับนี่ก็เป็นอยู่นะครับนี่นี่มันเป็นใบหงิกอย่างนี้นะครับ หลายคนจะบอกว่ามดแดงไฟขึ้น มีเพี้ยมีอะไรกินไม่ใช่นะครับไม่ไม่ไม่มีผมก็พยายามดูจริง เป็นน้อยที่สุดผมก็เพิ่งมาเห็นต้นนี้นะครับผมผมก็เพิ่งมาเห็นต้นนี้เองนะครับ สำหรับกะเพราเกษตรที่ใบหงิกนะครับ ครับสำหรับกะเพรา กะเพราหอมที่ ที่ผมพูดนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นนะครับเป็นใบหงิก เท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยมันจะเป็นอยู่ได้ประมาณมาประมาณเข้าปีที่สามนะครับถ้าเป็นมันจะเป็นเยอะเป็นเยอะเลยนะครับ บางคนว่าถ้าเป็นแล้วตัดทิ้งแตกขึ้นมาใหม่แล้วมันจะหายไหมไม่หายผมลองดูแล้วครับ มันจะหงิกไปเรื่อยๆมันจะยิ่งหงิกเลยครับดู มันจะหงิกจน ไม่เป็นใบเลยนะครับมันจะเป็นหงิกไม่เป็นใบเลยมันจะหงิกนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ตอนแรกมันก็เป็นอยู่หน่อยเดียวนะครับต่อไปมันก็จะเป็นทั้งต้นเลยเป็นไปเรื่อยๆนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่เป็นเนี่ยมันก็เป็นแค่เป็นกิ่งๆก่อนนะครับเป็นอย่างเงี้ย แล้วต่อไปก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับเป็นไปเรื่อย พยายามเป็นไปเรื่อยๆแล้วมันจะหงิกไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือข้อดีข้อเสีย